สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำข้าวหุงสาหร่ายวากาเมะค่ะ ข้าวหุงสาหร่ายวากาเมะสูตรนี้ทำง่าย ใช้เครื่องปรุงไม่เยอะ ที่สำคัญทำออกมาแล้วอร่อยค่ะ รับรองว่าถูกใจคนที่บ้านแน่นอน มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่ใช้กันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลักคือข้าวสาร ข้าวสารวันนี้กบใช้ 2 ถ้วย แล้วก็สาหร่ายวากาเมะแบบตากแห้งแบบนี้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีสาเก ชิโรดาชิ เกลือ แล้วก็ใส่งาขาวนิดหน่อยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการหุงข้าว ซาวข้าวประมาณ 2-3 ครั้ง สำหรับคนที่มีเวลานะคะ แนะนำให้แช่ข้าวไว้อย่างน้อย 30 นาทีค่ะ ล้างข้าวเสร็จแล้วพักข้าวให้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนต่อไปเราจะแช่สาหร่ายวากาเมะไว้ในน้ำเพื่อให้สาหร่ายคืนตัวค่ะ ใส่น้ำลงไปพอกะให้ท่วมสาหร่ายนะคะ กบใส่ลงไปประมาณ 100 ml ใส่เยอะเกินไปนะคะ ความอร่อยความหอมของสาหร่ายก็จะออกไปกับน้ำหมดค่ะ แช่ไว้ประมาณ 4-5 นาที เสร็จแล้วบีบน้ำออก สำหรับระยะเวลาในการแช่สาหร่ายไม่ควรแช่เกิน 5 นาทีค่ะ เพราะว่าสาหร่ายจะนิ่มเกินไปแล้วก็ความอร่อย ความกรุบกรอบของสาหร่ายก็จะหายไปค่ะ น้ำที่แช่สาหร่ายวากาเมะให้เอาใส่ลงไปหุงพร้อมข้าวเลยค่ะ ข้าวจะได้มีกลิ่นหอมของสาหร่ายวากาเมะ สาหร่ายที่แช่น้ำจนคืนตัวแล้วนะคะ ให้เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ การหั่นสาหร่ายเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้จะทำให้ผสมกับข้าวได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนต่อไปเอาข้าวที่เราพักสะเด็ดน้ำไว้ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว ใส่สาเกและชิโรดาชิลงไปค่ะ ไม่มีชิโรดาชิสามารถใช้ผงดาชิได้เลยค่ะ เติมเกลือลงไปอีก 1-2 หยิบมือ เติมน้ำสะอาดลงไปให้ถึงขีดที่บอกระดับน้ำในหม้อหุงข้าวแต่ละบ้านเลยค่ะ เสร็จแล้วกดหุงข้าวตามปกติ ข้าวหุงเสร็จแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แบ่งข้าวเป็น4ส่วน เสร็จแล้วเอาสาหร่ายวากาเมะที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อกี้ ใส่ลงไปคนผสมให้เข้ากันค่ะ การหุงข้าวสาหร่ายวากาเมะเราจะไม่เอาสาหร่ายวากาเมะลงไปหุงพร้อมข้าว เพราะว่าสาหร่ายจะเละ และยางเหนียวๆจากสาหร่ายก็จะออกมาผสมกับข้าวทำให้ข้าวดูแฉะดูไม่น่ากินค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือลงไป 2-3 หยิบมือค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้ง เกลือจะทำให้ข้าวมีรสชาติอร่อยขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหุงสาหร่ายวากาเมะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ โรยด้วยงาขาวนิดหน่อย หรือจะใส่ปลาข้าวสารต้มลงไปเพิ่ม เหยาะน้ำมันงาลงไปนิดหน่อย ก็อร่อยค่ะ หรือจะทำเป็นข้าวปั้น ทำใส่ข้าวกล่องให้เด็กๆไปโรงเรียน ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ